กันด้วย พบกับปาฟันเกมมิ่งและ
Guardain of gamer ครับ
โอ้โห วันนี้เรามาตะลุยเซิร์ฟอะไรครับ
วันนี้เราจะมาถล่มเซิร์ฟฝรั่งดูนะครับ
ไม่รู้ว่าเซิร์ฟใครแหละตอนนี้
อันนี้ ตอนนี้เราจะมาเล่น Hunger Game นะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้คุณบอสไม่อยู่นะฮะ
คุณบอย วันนี้เรามาถ่ายทำของบ้านของฟาฟันเกมมิ่งนะครับ
ใช่ฮะ เดี๋ยวเราก็ค่อยย้ายสถานที่นะฮะ
ใช่ครับ
เพื่อไปถ่ายทำซีรีส์ต่อนั่นเอง
ใช่ครับ
โอเค
ตอนนี้ซีรีส์เรายังไม่เริ่มทำนะครับ
ก็ตอนแรกทำไปแล้ว
ก็ ทำไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ลงอะครับ ก็กะจะทำใหม่
ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่ดีกว่า โอเคครับคุณเน็ตป้ายกลางเลยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวครับ กดไปแล้วเหรอครับ
เราใช่ครับ คนน้อยครับ คนน้อยมาเลยครับ เข้ามายังครับคุณเน็ต
ไปตรงกลางกดไม่ได้
คุณก็ปรับมุมกล้องสิครับ
ครับ มาต่อนะครับ ผมเข้าแล้วครับ คุณฟ้าเขาอยู่นู่น
โอ้
เห็นผมไหมครับ
เห็นแล้วฮะ คุณเน็ตอยู่นู่นนะฮะ
เห็นผมไหมครับผมกระโดดอยู่ครับ
ก็ถ้าในอะไรนะ ในช่องคุณเน็ตอะเห็นผมเป็น skin อะไรก็ skin ในซีรีส์นะฮะ
แต่ว่าเรายังเดี๋
เดี๋ยวนะ
ยวผมคิดจะพูดอะไรเดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันครับ
อ๋อ แต่ว่าชื่อก็เปลี่ยนชื่อนะ เป็นตัวละครเลยเนอะ
ใช่ผมยังไม่ชื่อตัวละครไม่ใช่ครับ
ไม่ครับ หมายถึงตอนถ่ายทำอะครับ
อ๋อ
นี่ ตอนนี้คนเริ่มเข้ามา คือภารกิจของเราในวันนี้นะฮะ ไม่ใช่ว่าคว้าที่หนึ่ง ไม่ใช่คว้าที่สอง ไม่ใช่คว้าที่สาม ไม่ใช่คว้าที่อะไรก็ตามฮะ ภารกิจของเราคืออยู่ให้ใช่ครับ
คือต้องอยู่ใน deathmatch ให้นานที่สุดครับ
ก็
อยู่ใน deathmatch ให้นานที่สุด
เราจะช่วยกันให้อยู่ถึง deathmatch ไม่สำคัญครับว่าอยู่ที่ไหน
แต่ว่าถ้าเกิดเราเหลือ2คนสุดท้ายเราต้องเปิด
ไฟกันเองฮะ
Civil War ครับ
ซึ่งเดี๋ยวคุณเน้นเนี่ยจะเป็นคนเสียสละให้ผมชนะใช่ไหมฮะ
ไม่ครับ
<laughs> เอาเหรอ
เราต้องช่วยกันก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเหลือ2คนใน deathmatch ก็
ก็เราลองเล่นมาแล้วนะฮะ เคย เหลือ deathmatch ก็คือผมเหลืออยู่คนเดียว
ใช่ครับ
เพราะว่าคุณเน็ตเป็นคนอ้าวเขาเริ่มกันแล้ว
อ้าวเขาเริ่ม เราพูดมากกันอยู่เราหนีดิครับ คุณฟ้าตามผมมานี่
นี่ครับคุณขึ้นมาครับ
ตามผมมานี่ครับ
คุณขึ้นมาครับ
ผมเจอกล่อง
ตามผมมาดีกว่าครับ อ้าวตกตามมานี่เลยคุณเน็ต
ผมเอาของไปให้
เฮ้ย นี่ไงผมเจอแล้วคุณใส่ไปในกล่องเลย
ผมเอาของไปให้ผมเอาของไปให้ คุณหนีเลย ผมเอาของมาหมดแล้ว
ไปดิ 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 ไปขอประทานโทษนะ ไปเร็ว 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 ไปเร็ว
นี่คุณขึ้นมาข้างบนดีกว่าแอบ
ไปนี่มีนี่มีเรือ มีเรือ มีเรือ ไปเรือดีกว่าครับ
มีเหลือ มีเหลือ
มีเหลือง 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 เฮ้ย คน เอ้ย เน็ตกระโดดเลยนะ จุ๋ม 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 ไปเร็ว ไปเร็ว
คุณฟ้าครับ คุณไปไหนแล้วครับ
นี่ไงครับ เรือไงครับ
โอ้เรือ กำลังจะจมแล้วครับ
ใช่ครับ ชูรักเรือล่ม
ครับ
หรือไททานิกก็ได้ โอ้ย นึกว่าขึ้นได้ แหลกๆแหลกๆก็เข้าเซิร์ฟแบบนี้มันก็แหลกๆ ซึ่งผมไม่ค่อย
แล้วคุณขึ้นได้ไง
ชอบเซิร์ฟนี้นะ
เป็นเซิร์ฟของฝรั่งนะครับ
ก็ชอบแหละ ไม่ได้แบบไม่ชอบขนาดนั้น แต่ว่า
แต่ว่า
ครั้งที่เราลองอ่ะ มันไม่มี auto jump ไง มันไม่เปิด auto jump ให้เรา
อ๋อ
ใช่ไหม อันนี้ auto jump เปล่าวะ
ใช่ครับ ผมไม่รู้ ผมไม่มั่นใจคนละกล่องเลยครับ
ไหนอะ
อยู่ข้างล่าง
ข้างๆไหนวะ อ๋อกดชิปอยู่ไหนวะ ได้ของดีแล้วนี่ โว้
ว้าว
โว้ โว้
ว้าว
โว้
ว้าว
อย่าพูดตามผมสิครับ
ว้าว
ยัง
ไอ้ยะโอ้โหชุดเกราะเต็มบ้านเต็มเมือง
เยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
เย้
โอ้โหแล้วผมนึกว่าตัวผมนี่ใส่หมวกอะไรนะหมวกเพชรแต่มันไม่ใช่หมวกเพชรครับคุณเนทลองหันมาดูสิครับ
หมวกเลยครับ
มันเป็นชุดครับเอ้ยมันเป็นทรงผมของซุนโงกุลฮะ เอาดาบทองดีกว่าเอ้ยดาบเหล็กขอดาบเหล็กนะ
ดาบเหล็กดีกว่าครับ
ก็ตอนแรกไม่นึกว่ามีครับไป
ผมเอาใส่กล่องให้
ไปหากล่องต่อฮะ
แล้วเราจะขึ้นกันยังไงอ๋อ นี่ไง นี่ไงนี่ไงขึ้นได้แล้ว
มันไม่ auto jump จริงๆด้วยแล้วปัญหาคือตรงนี้มีกล่องเปล่าคุณเนทดูดีๆก่อน
ข้างบนมีเปล่า
มีอยู่กล่องนึงอ่ะ
เราจะขึ้นอ๋อ่
นี ขึ้นทางนี้เอ้ยขุดได้ไหมวะ
ขุดไม่ได้ครับ
<laughs> คุณเนทขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไป
โอ้โหของแหล่
งั้นเอามาให้ผมด้วยเอ้ยคุณเนทมีคนมา มีคนมาผมติดอยู่อ่ะ
บวกเลยมั้งครับคุณเขาอยู่ไหน
เขาผมติดอ่ะเอ้ยคุณเนทผมติดเนท เขามีดาบเพชรเอาเลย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  เยี่ยมคุณ
<laughs>
เอาดาบมาให้ผมหน่อยเอ้ยผมติดอ่ะคุณเอาไงดีอ่ะ อ๋อโอเคออกได้แล้วเอ้ยต้องขึ้นไหมเปล่า
เราเกือบตาย
ผมจะรอดไหมเนี่ยเอ้ยตกใจหมดเลย
ใช่เลยครับ
คุณมีชุดให้ผมไหมฮะ
ผมมีชุดเหล็กครับ
เอามาให้ผมหน่อย แล้วผมจะขึ้นยังไงอ่ะทีเนี้ย
ชุดเหล็กโหดกว่าชุดทองครับ
เอามาครับเอามาครับ
ย้อนเยอะ ของแถมเหลือ
เยี่ยมเยี่ยมมีหมวกไหม
ก็ไม่มีครับ
เฮ้ยคุณเน็ตเดี๋ยวคุณช่วยทุบอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะกระโดดข้ามไป ทุบอันเนี้ยทุบอันเนี้ย เนี่ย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  ยายแมงมุมอ่ะ
ถูกไม่ได้
จะได้ออกไหมเนี่ย
<laughs> คุณวา คุณดัง
อ๋อนี่ไงออกได้แล้วเย่มีของอีกไหมข้างบนอ่ะ
ผมติด ว่า ก็ผมก็ไม่เก็บไม่หมดนะครับเก็บของโหดๆมา
อ๋อโอเคแค่นี้ใช่ไหมป่ะออกเรือเหอะเดี๋ยวมันติดใยแมงมุมอีก ไปไปไป
ว่าข้างบนมีอะไรไหมครับ
ไม่มีอะไรครับ
บอกว่าเอ้ยบ้าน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 
บาย
บ้านบ้านบ้าน
ไปซึ่งผมอยากจะบอกฮะ ผมจะฆ่าคุณเนทครับเฮ้ยนี่ไงครับภารกิจของเราสำเร็จแล้วนะฮะ
เฮ้ย ภารกิจเราเหลือกี่คนแล้วครับเด็ก
เหลือ5คนแต่ว่าเดธแมทจะเริ่มภายใน30วินะครับ
ๆเอ้าใช่เหรอครับ
ใช่ครับคุณไม่เห็นเหรอฮะ
อีกกี่นาที30 วิ
ใช่ครับ
เราหา
โอ้เราภารกิจสำเร็จแล้วนะฮะ
Mission completed
เดี๋ยวภารกิจต่อไปก็คือต้องคว้า1 ใน 3นะครับคุณเน็ต
ใช่ครับ
เหลือ5 คนฮะเราเฮ้ย
เราจะเข้าบ้านยังไงอะ
เข้าไม่ต้องเข้าแล้วครับ ผมลืมบอกนะฮะไอ้ตรงคำว่าคอนเนี่ย มันมาแล้วคุณเน็ตระวังเดี๋ยวผมค่อยอธิบายนะ
โอ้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 ยเดี๋ยว
คุณเน็ตลาก่อน เอามันเอามันเอามัน
ช่วยกันบวกโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
ได้แล้วได้แล้วเน็ตเอาอีกคนนึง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  อีกคนนึงอีกคนนึงเอ้ย คุณเน็ตตายยังอ่ะ คุณเน็ตตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ไม่ชิบหายแล้ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บไม่ไม่ไม่อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ผมมีแอปเปิลทอง
ขอเวลาขอเวลาขอเวลาก่อนขอเวลา
ผมมีแอปเปิลทอง
อย่าขอเวลาก่อน
นี่ยังไงผมเพิ่งเข้ามา deathmatch ครั้งแรกนะครับผมได้ที่3แต่คุณฟ้าเขาได้ที่2
ที่สองครับขนาดลองก่อนถ่ายก็ได้ที่สองครับไม่ได้ที่สองตลอดเลย ไม่เคยได้ที่หนึ่งเลย
คุณฟ้าครับเดิน
ก็ ขออธิบายก่อนนะฮะไอ้เงินนี่คือเงินนี่เกี่ยวกับการฆ่าคนใช่ไหมเวลาฆ่าคนจะได้เงินผมสังเกตอยู่
ไม่รู้ครับ คุณฟ้าครับเป็นสีแดงตรงนี้ไหมครับ
นี่ตรงนี้ดีครับ
คุณไปไหนแล้ว
สีเขียวครับสีเขียวมาป้าย นี่ฮะ มี0 คนด้วยตอนนี้
อันป้ายกลางเหรอครับ
นี่ครับป้ายกลางครับ
ผมเข้าแล้ว
โอ้มีสองโอ้ยเข้าไม่ได้โอเคครับคุณเน็ต
โอเคคุณอยู่ไหน
ดู
อยู่ใกล้ๆกันด้วย
เยี่ยมครับ ถ้ามันมีแค่3 คนนี่คงจะว้าเหว่เลยนะ
มอน เครื่องแรง
คุณทำอะไรฮะ
วิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว
ภารกิจของเรานะฮะ ตอนนี้ของผมอยู่1 ใน 3แล้วภารกิจของคุณคืออะไรฮะ
ก็
คว้าที่หนึ่งดีกว่าเราสองคนแข่งกันคว้าที่หนึ่งดีกว่าแต่ว่าเราจะช่วยกันก่อน โอเคไหม
โอเคครับ นี่เห็นผมไหมครับวิ่งอยู่
แมตช์จะเริ่มภายใน1 นาทีแม่งมีคนเข้าแค่3 คน อย่างนี้เราฆ่า
เฮ้ย 4 คนละ5 คนละ
อย่าเข้ามากันเยอะดิจะเอาแบบง่ายๆเลย
6 คนแล้ว creeper เข้ามาด้วย7 คนแล้ว
7 คนไหนวะผมไม่เห็นสักคนเลยอ๋ออยู่
8 คน
ฝั่งข้างๆผมนี่เอง
9 คน10 คน
เดี๋ยวเราเอากล่องนะฮะ
11 คน12 คน
ผมแม่งมาเยอะเลย เดี๋ยวเราเอากล่องนะครับคุณเน็ต
ก็ไม่เอากล่องตรงกลางเหรอครับ
เอาเลยครับ
คุณเสี่ยงตายเหรอ
เสี่ยงนี่ครับถ้าไม่เสี่ยงมันก็ไม่เจอของดีครับ
มันต้อง
เมื่อกี้ถ้าเรา มันมีดาบเพชรกันนะผมยังไม่มีทันเปลี่ยนเลย แป๊บหนึ่งนะฮะขอตัดก่อนนะฮะ
ทำไมครับ
ช่างมันฮะไม่ต้องตัดแล้วฮะ
เกมจะเริ่มแล้วครับ
ใช่ครับตอนแรกมีคนโทรมาแล้วพอดีตัดสายไปแล้วก็เลยช่างครับ
เฮ้ยเหลือกี่นาที3
3 2 1ไปครับคุณเน็ต คุณเน็ตคุณเน็ตเอาของคุณเน็ตเอาของเร็วเน็ตเอ้ยได้เหล็กดาบเหล็กดาบเหล็กดาบเหล็กครับคุณเน็ต
ผมไปแล้ว
เฮ้ยผมไม่ได้ดาบเหล็กอ่ะเอ้ยของผมหายหมดเลยปะเนี่ย
คุณอยู่ไหน
โอ้ยเอาของครับคุณเน็ตไปคุณเน็ตไป คุณเน็ตไปคุณเน็ตคุณเน็ตคุณเน็ตอยู่ไหน
โอ้ยเขาไล่ล่าผมแล้ว
คุณเน็ตอยู่ไหนครับคุณเน็ต
ผมอยู่ตรงกลางเนี่ย
ตามมาตามไปเลยครับแยกแยกเอ้ยไม่ใช่แยกไปด้วยกันครับ
นี่คุณมาตรงนี้ดิไอ้ตรงป้ายดำ
ผมไม่มีของอะไรเลยอ่ะ
ผมมีอยู่
ทำไมผมโดนแย่งของไปหมดเลยอ่ะ
คุณฟ้าคุณเข้าบ้านหลังนี้เร็วตามผมมา
เออโอเคตามอยู่ครับตามอยู่เนี่ยผมเกลียดมากเลยมันไม่มี auto jump ให้ผมอ่ะ โอ้ยกระตุกครับกระตุกกระตุกแหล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 ก โอเคโอเค
โอ้บ้านอย่างนี้มันต้องมีของ มันต้องมีของสิ
เออ เออ
มันเป็นไปได้ยังไงกันทำไมไม่มีของเลย
<laughs> แล้วเราจะเอาอะไรไปสู้กับเขาครับคุณเนท
ผมอยากมียาสเต็งมากเลยครับ เอาไว้ต่อยแรงครับ
เออ อ๋อ
คุณรู้จักไซตามะเปล่าครับ
อ๋อ
นานนั่นแหละครับผมอยากเป็นเหมือนเขา
นี่ไงครับมีคนมา บวกครับบวกเขาไม่มีอาวุธครับคุณเนท
คุณช่วย วันพาน
โอ้เกต70จะหนีไปไหน
K70 K70 เฮ้ยไม่ใช่
เอามันครับเอามันเอามัน
มันไปไหนแล้วครับ
เอามันครับเอามันโอ้จะต่อยผมทำไม
โหด
เอามันเอามัน
มันวิ่งกลับหลังอะ
ไม่เป็นไรครับเราหาของตรงนี้ก็ได้ครับ คุณได้ขึ้นมาข้างบนครับ
คนเขาออกไปแล้วครับ
ไปหาเรามาหา
ฟ้า WD เอ้ยเดนแมนเริ่มใน3 นาที
โอ้
รีบหา
โหยังไม่มีของอะไรเลยครับคุณเนท
คุณอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนครับ
ไล่ดูตาม
หาของอยู่ครับ
ไล่ดูทีละห้อง
อืม ชิปชิปชิป
ผมมีของอยู่อะมีชุดเกราะอยู่
ผมของไม่มีเลยอะ
คุณจะเอาชุดเกราะเปล่าครับ
เอามาให้ผมหน่อยก็ดีฮะ บ้านนี้ไม่มีเลยครับคุณเนทคุณพามาผิดแล้ว
คุณฟ้าอยู่ไหนคุณฟ้าอยู่ไหน
อยู่นี่ฮะเราต้องออกแล้วฮะถ้าเราไม่ออกเราจะไม่เจอของนะฮะ
คุณอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไงครับ
มาหาผมที
คุณไม่เห็นชื่อผมจริงๆเหรอ
นี่ไงผมเจอชื่อคุณแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอาของมาเอาชุดกล่องมาให้ผมเราต้องออกไปข้างนอกนะฮะจะได้เจอของ
นะ ได้แล้วใช่ไหม
ไปครับไปข้างนอกครับ
เราต้องออกไปข้างนอกจริงๆเหรอ
ต้องออกสิครับถ้าไม่ออกเราก็ไม่มีของ
เราต้องสวมบทบาทเป็นวัน เราต้องสวมบทบาทเป็นวันพันแมนหนึ่งเหรอ
ใช่ฮะแล้วทางลงอยู่ไหนครับคุณเน็ต คุณเน็ตอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่างแล้วครับ
ทางลงอยู่ไหนครับ
เฮ้ย2 นาทีจะเริ่มแล้วครับ
นี่ไงครับถึงต้องรีบลงไงฮะ
คุณอยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่ข้างบนอยู่เลยผมหาทางลงไม่เจอเนี่ย
คุณไม่เห็นชื่อผมเหรอ
เห็นว่าอยู่ด้านล่างเนี่ยหาทางลงไม่เจอเออนี่เออพาผมไปหน่อย
นี่ไงครับ นี่ครับ
เคเคเคลงลงต้องไปแล้วครับ ออกเลยครับ
4 คูณ
ปึ๊บ
100
ออกครับออกครับออกครับ
เราต้องช่วยกันลุมคนแล้วครับ
ใช่ฮะ ลุมมันฮะลุมมัน
เราจะ
นี่ครับคุณเน็ตลุมคนนี้เลย ช่างแม่งครับว่ามันจะมีอะไรเราลุมไว้ก่อนครับมันกำลังเปิดกล่องเลยครับคุณเน็ต
ผม
คุณเน็ตลุมลุมลุม
เชแทบรีฟิลแล้วมีของแน่
ลุมมันลุมมัน
เฮ้ยเขามีขวาน
ไม่เป็นไรคุณลุมมัน
เอาเปิดกล่องอีกจังงั้น
ลุมมันเยี่ยมครับเยี่ยมครับ tag team ครับ tag team tag team
มัน ผมจะตายแล้วได้ทีมจะตายแล้ว
เฮ้ยยังได้อยู่ครับคุณเน็ตยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้โอ้คุณเน็ตคุณเน็ตช่วยผมด้วยดิ
ผมช่วยอยู่ เอาโอ้โอ้โอ้จะตายแล้ว
เฮ้ยทำไมเก็บขวานนี้ไม่ได้ปะ
โอ้ตายแล้วครับ
ตายครับ <laughs> ก็ ตายครับรอบนี้เราไม่ได้อยู่ถึง deathmatch ไม่เป็นไรฮะ อ้าวตกเลยครับ
ผมอยู่ข้างหลังนะครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะฟาฟันเกมมิ่งกับคุณอะไรนะ
คน Guardain of Gamer ครับ
ก็ต้องขอลาตัว ลาไปก่อนนะฮะ
ก็ถ้าใช้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้
ใช่
ช่องผมกับช่องคุณปาฟันเกมมิ่งด้วยนะครับ
ใช่พูดอย่างนี้ดีครับโอ้โหแม่งเด้งครับ
และ
ก็ อย่าลืมนะฮะมีซีรีส์อยู่กำลังจะลงเร็วๆนี้แต่ว่าไม่ได้ลงตลอดหรอก
ก็พวกเราก็กะจะลงอยู่แล้วครับ แต่ว่า
ครับ
เดี๋ยวเราก็ย้ายที่แล้วเดี๋ยวเราก็ไปบอกคุณบอสทำซีรีส์นี้ดีกว่า
แล้วคลิปคุณเน็ตจะมีอะไรใหม่ๆไหมฮะ
ผมก็อยากจะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม
แล้วขวดแก้วครับ
ขวดแก้วเดี๋ยวเราไปหาคุณบอสช่วยทำซีรีส์ช่วยเอาชีวิตรอดดีกว่าครับ
ก็ทำหลายๆอย่างนะฮะวันนี้มีหลายอย่างแน่นอนฮะ
ครับ มีหลายอย่างแน่นอนครับ
ใช่ไปแล้วคุณเน็ตมาเร็ว คุณเน็ตที่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ข้างหลังคุณเนี่ย
ไปฮะบ๊ายบาย
โอเคครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย